वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน 12 ราศีประจำเดือนเมษายน ปี 2566 คลิปวิดีโอของชาวราศีพิจิก เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ แม้ในบางครั้งเราจะรู้สึกเจ็บปวดทรมานกับสิ่งที่ต้องพบเจอ แต่สิ่งแรกสิ่งเดียวที่เราทำได้ อดทน สร้างความตั้งมั่น สร้างความพยายามให้กับตัวเอง ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ เหรียญยังมีสองด้าน ชีวิตคนเราก็เช่นกันค่ะ แม้จะทุกข์เราก็ต้อง ก้าวให้ผ่านพ้นทุกข์ไปให้ได้ แต่เราที่สุขก็ต้องยั้งความสุขนั้นให้อยู่กับเรา ไม่ว่ายากดีมีจน เจ้าขุนมูลนายไพร่ทาสทุกคนล้วนมีความหวัง เพราะฉะนั้นตั้งความหวังแล้วทำให้ได้ค่ะ มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีพิจิกค่ะ จะได้โชคได้เงินจากทางไกล จะได้เงินจากต่างประเทศ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับโชคจากต่างประเทศ คนอายุน้อย ลูก บุตรบริวาร จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ เครียดกับบุตรกับบริวาร เกณฑ์การงานจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จ แม้จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้กับการงาน แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ จะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ งานใหม่ ความรักครั้งใหม่ จะมีสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต การเริ่มต้นครั้งใหม่สิ่งดีๆ การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จค่ะ ได้งานงานที่ดีเกี่ยวกับงาน แต่ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้าย ของไม่ดี สิ่งไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอย บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นไปได้ จะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ไพ่คนคู่ออกจะมีโชคในเรื่องของความรัก จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย โชคจะมาจากการเดินทาง เกณฑ์ของความรัก อาจจะมีเกณฑ์การพลัดพรากจากคนรัก การพลัดพรากอาจจะไม่เลิกลากันเสมอไป แต่เขาอยู่อีกที่หนึ่งเราอยู่อีกที่หนึ่งหรือมีคำพูดที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดหัวใจ แต่ความรักครอบครัวความรักก็ยังคงอยู่ไม่ได้ มหาเทวีแปลให้ได้ว่าไม่ใช่การเลิกลาถาวร แต่อาจจะเป็นการพลัดพรากจากกันในชั่วครั้งชั่วคราวค่ะ การพบเจอการเจรจาการพบปะ เป็นเกณฑ์ที่โดดเด่นค่ะ จะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดิน เหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับงานที่ต้องทำต้องจัดการ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเองค่ะ การงานจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี จะได้โชคจากคนผิวขาวท้วมที่เป็นเพศหญิงค่ะ กลุ้มใจทุกข์ใจเป็นกังวลใจ มีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีความรักอาจทั้งทุกข์ทั้งสุขกับความรักค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีพิจิก ประจำเดือนเมษายนปี 2566 เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่คนมีคู่อาจจะทั้งทุกข์และสุขกับความรัก อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง การพลัดพรากการจากลา แต่อาจจะเป็นในชั่วครั้งชั่วคราวค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนแปลง การประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนพบเจอกับสิ่งใหม่ๆค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน จะได้โชคจากทางไกล เงินก้อนใหญ่จะเข้ามือ และอาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าค่ะ การเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายในครั้งนี้ จะพบเจอกับสิ่งที่ดีๆ สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความเหนื่อยอ่อนและความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆค่ะ